ค่ะ ยุคนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นยุคที่ครั้งหนึ่งในชีวิตใครๆก็อยากไปกราบหลวงปู่ศิลา
อา
สิริจันโทนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ครับ
ซึ่งทางด้านของหลวงปู่ศิลาค่ะก็ได้เดินทางมาให้หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วยค่ะ ค่ะเราไปดูภาพบรรยากาศนะคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะได้เดินทางมาให้หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะได้เดินทางมาโดยรถยนต์เบนซ์หมายเลขทะเบียนกไก่นหนู885จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอันนี้ต้องย้ำไหมเลขทะเบียนกไก่นหนู885ค่ะมาพร้อมกับพระเลขานะคะเมื่อมาถึงบริเวณหน้ามุขศาลาจังหวัดศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการจากภาคส่วนต่างๆค่ะมารอกราบไหว้หลวงปู่ตลอดสองข้างทางเลยค่ะ
ครับจากนั้นทางหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับได้นั่งรถเข็นขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 2 ของศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ณบริเวณภายในห้องปฏิบัติราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ถวายน้ำปานะซึ่งทางหลวงปู่ศิลานะครับก็ได้สนทนาธรรมด้วยจิตเมตตาและก็มีอารมณ์ขันตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
พร้อมทางมอบสิ่งของและวัตถุมงคลให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์และก็เปิดโอกาสให้กับญาติโยมที่มีจิตศรัทธาได้กราบไหว้อย่างใกล้ชิด จากนั้นหลวงปู่ศิลานะครับได้เดินทางไปยังบริเวณหอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพี่น้องประชาชนมารอกราบไหว้เป็นจำนวนมากเมื่อหลวงปู่ไปถึงภายในบริเวณหอประชุมแล้วนะครับก็มีการสวดมนต์ให้พรทำพิธีปลุกเสกสิ่ง อันเป็นวัตถุมงคลนะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับญาติโยมได้นำไปสักการะบูชาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจด้วยครับ
ตอนนี้วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาหายากมากๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ความต้องการเนี่ยสูงมากเลย ใครได้ไปเนี่ยแต้มบุญสูงมาก
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ